มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฟี้ยวฟ้าวถูกรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ เกือบหนึ่งร้อยใบ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาทค่ะ เลขที่ออกก็คือ เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง ส่วนเลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาทนะคะ เลขที่ออกก็คือ สามหกแปด และ เจ็ดสี่หนึ่ง ค่ะ เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ สองศูนย์แปด และ สองห้าห้า ค่ะ เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ สี่หก นะคะ ล่าสุดค่ะ เฟี้ยวฟ้าวได้ถูกลอตเตอรี่เกือบร้อยใบจ้ารอบนี้ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ถูกลอตเตอรี่เกือบหนึ่งร้อยใบในครั้งนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเฟี้ยวฟ้าวด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ